สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาติดตั้งนะครับในส่วนของโปรแกรม Microsoft Office สามร้อยหกสิบห้า นะครับเวอร์ชันที่เป็นแบบ Personal แบบนี้นะครับ จริงๆแล้ว Office สามร้อยหกสิบห้า มีหลายเวอร์ชันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Family หรือว่า Student and Home นะครับ อันนี้ผมเลือกเวอร์ชันที่เป็น Personal มาทดลองใช้ดูนะครับ
อย่างตัวนี้นะครับผมก็ซื้อมานะครับ จะเห็นว่ามันซีลมาดีมากนะครับ แล้วสังเกตว่าถ้าเป็นของแท้เนี่ยจะต้องมีสติกเกอร์ที่เป็นแถบสะท้อนแสงสีเงินแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ซีลมาค่อนข้างดีนะครับ ยังไม่ได้แกะอะไรทั้งสิ้นนะครับ
เดี๋ยวเราจะลองแกะดูนะครับว่าข้างในเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ เดี๋ยวเราคัตเตอร์มากรีดตรงซีลตรงนี้นะครับ นิดหนึ่งแกะออกนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะฉีกออกได้เลยนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นพลาสติกเนาะ ก็ฉีกออกได้เลยนะครับ เดี๋ยวข้างในจะเป็นยังไง ลองดูนะครับ เมื่อแกะออกมาแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นกล่องพลาสติกแบบ สอง ชั้นนะครับ ประกบกันอยู่นะครับ ข้างหลังก็จะเขียนว่าเราซื้อแบบไหนมานะครับ แล้วก็จะบอกว่าใช้งานอะไรได้บ้างนะครับ Word Excel PowerPoint Outlook อย่างนี้นะครับ แล้วก็มีหนึ่ง เทราไบต์ on One Drive ด้วยนะครับ ใช้ได้ทั้ง Windows แล้วก็ Mac นะครับ หรือไม่จะดูข้างหน้าก็ได้นะครับว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ เป็นแบบ หนึ่ง user ใช้ได้ สิบสอง เดือนนะครับ on พี ซี on Mac นะครับ on mobile แบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเหมือนกันหมดนะครับ ทั้ง Family แล้วก็ Student and Home นะครับ จะแตกต่างก็ตรงแค่ User นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเปิดกล่องกันดูนะครับฟ้าบนี่ไงได้แล้ว เมื่อเปิดออกมานะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นกล่องกระดาษที่ซ้อนกันอยู่นะครับ ด้านหนึ่งจะเป็นกล่องเปล่า อีกด้านหนึ่งเป็นกล่องที่ใส่คีย์ขึ้นมานะครับ เปิดมานะครับจะเห็นว่ามีคู่มืออยู่ หนึ่ง อันนะครับ ก็จะเป็นคู่มือการใช้งาน บอกว่าทำยังไงถึงจะสามารถเริ่มต้นการใช้งานได้นะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับจะเป็นในส่วนของคีย์นั่นเองนะครับ ซึ่งคีย์นี้นะครับจะเป็นชุดตัวเลขแล้วก็ตัวอักษรผสมกันนะครับ ซึ่งในตัวชุดคีย์ก็จะบอกว่าเเวอร์ชันที่เราใช้เนี่ยเป็นเวอร์ชันไหนนะครับ อย่างของผมเป็นเวอร์ชัน Personal นะครับ ก็จะมีชุด function key อยู่ข้างหลังนะครับ ซึ่ง function key นี้ก็จะเป็นชุดตัวเลขบวกกับชุดตัวอักษรทั้งหมด ยี่สิบห้า ตัวนะครับ ส่วนวิธีการติดตั้งแล้วก็ activate นะครับ เดี๋ยวเราทำตามคู่มือเลยนะครับ มีคู่มือบอกขั้นตอนเรียบร้อยนะครับ ก่อนอื่นให้เราเข้าไปหน้าเว็บไซต์แบบนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ในช่อง search ยู อาร์ แอล นะครับว่า Microsoft สามร้อยหกสิบห้า นะครับ แล้วก็ตามด้วย slash setup นะครับ แบบนี้นะครับ เมื่อได้แล้วเราก็กด enter ได้เลยนะครับ ถ้าหากว่ามาหน้าแบบนี้นะครับ ก็ให้เราเลือกเว็บไซต์อันแรกนะครับ ก็จะมาเจอหน้าแบบนี้นั่นเองนะครับ เมื่อมาหน้านี้แล้วนะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆยังไม่มี Account ของ Microsoft นะครับ ก็สามารถเข้าไปสมัครก่อนได้นะครับ หรือถ้าหากว่ามีอยู่แล้วนะครับ มันก็จะขึ้นมาให้เราล็อกอินแบบนี้นะครับ หรือต้องการจะเปลี่ยนก็สามารถที่จะเลือกเปลี่ยนอีเมลที่เราสมัครไว้ก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมใช้อีเมลนี้แล้วก็กดถัดไปได้เลยนะครับ เมื่อเข้ามาในหน้านี้แล้วนะครับ เขาจะให้เราป้อนในส่วนของหมายเลขผลิตภัณฑ์นะครับ หรือหมายเลข Product Key นั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็ไปหยิบในส่วนของ Product Key นั้นมากรอกในช่องที่เขากำหนดให้นะครับ ซึ่งจะเป็นชุดตัวเลขแล้วก็ตัวอักษรรวมกันทั้งหมด ยี่สิบห้า ตัว อันนี้ผมก็ขออนุญาตกรอกลงไปนะครับ เมื่อกรอกเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วเราก็เลือกในส่วนของภูมิภาคครับว่าเราอยู่ในภูมิภาคไหนนะครับ แล้วกดถัดไปนะครับ รอมันโหลดสักครู่หนึ่งนะครับ เมื่อเรารอโหลดสักครู่หนึ่งนะครับ มันก็จะเด้งไปหน้าต่อไปนะครับ ในหน้านี้ก็จะบอกว่าคุณใช้ Account ไหนในการลงชื่อเข้าใช้ไว้นะครับ แล้วก็เป็นการยืนยันในส่วนของ Product Key ที่เรากรอกไปนะครับ รวมไปถึงก็จะบอกด้วยว่าเราใช้เวอร์ชันไหนอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ แล้วก็สามารถใช้งานอะไรได้บ้างนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดถัดไปได้เลยนะครับ เมื่อกดถัดไปแล้วนะครับ จะเห็นว่าในหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นการยืนยันว่าเรานั้นได้ทำการสมัครในส่วนของ Microsoft สามร้อยหกสิบห้า เวอร์ชันที่เป็น Personal เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งมีอายุการใช้งาน หนึ่ง ปีด้วยกัน ในส่วนของหน้านี้นะครับ ก็จะบอกด้วยว่าวันหมดอายุของผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยคือวันที่เท่าไหร่ เดือนอะไร ปีอะไรนะครับ รวมไปถึง มีให้เลือกด้วยนะครับว่าเราจะยอมจ่ายเงินแบบอัตโนมัติเพื่อต่ออายุหรือเปล่านะครับ ในที่นี้เนี่ยก็สามารถเลือกได้ว่าจะเปิดไว้นะครับให้ต่ออัตโนมัติ หรือไม่ก็ปิดก็ได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็กดยืนยันไปเลยนะครับ เมื่อเรากดยอมรับแล้วนะครับ ในหน้านี้เนี่ยนะครับ เขาก็จะให้เรานะครับ สามารถที่จะเปลี่ยนอีเมลได้นะครับ เปลี่ยนหมายเลขผลิตภัณฑ์ได้นะครับ แล้วก็ยอมรับแอป แล้วก็กดถัดไปได้เลย นะครับ ตัวหน้าเว็บไซต์ก็จะดาวน์โหลดนะครับ ในส่วนของการจัดเตรียมผลิตภัณฑ์ของเราให้นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวพอโปรแกรมทำการโหลดเสร็จ นะครับ มันก็จะมาในหน้าถัดไปนะครับ นี่มาแล้วนะครับ ในหน้าถัดไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ หน้าบัญชีนะครับของ Microsoft ของเรานะครับ ก็จะมีให้เราเลือกหลายอย่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเราต้องทำการติดตั้งโปรแกรมนะครับ ในส่วนของโปรแกรม Microsoft Office ก่อนนะครับ โดยเลือกที่ ติดตั้งแอปนะครับ ตรงนี้ เมื่อเลือกแล้วนะครับ ก็จะมาในส่วนของการดาวน์โหลดและติดตั้ง Office นะครับ ในที่นี้เนี่ยเขาให้เราเลือกนะครับว่าเราจะใช้ภาษาอะไรนะครับ ผมขออนุญาตเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษก็แล้วกันนะครับ ส่วนใครที่จะใช้เป็นภาษาไทยก็สามารถเลือกเป็นภาษาไทยได้นะครับ รวมไปถึงสามารถเลือกในส่วนของเวอร์ชันได้ด้วยนะครับ ว่าจะเวอร์ชันไหน อันนี้ผมใช้เป็นค่าเริ่มต้นแล้วกันนะครับ เสร็จแล้วเราเลือกได้ด้วยว่าจะติดตั้งโปรแกรมแบบออฟไลน์หรือออนไลน์นะครับ ผมเลือกออนไลน์ก็กดติดตั้งถัดไปนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับโปรแกรมก็จะทำการดาวน์โหลดมาเป็นไฟล์ install ให้กับเรานะครับ เราสามารถที่จะเปิดไฟล์ install นี้เพื่อติดตั้งในส่วนของโปรแกรมได้เลยนะครับ ทีนี้ผมลอง เปิดขึ้นมานะครับ ในหน้านี้เนี่ยนะครับ โปรแกรมก็จะทำการดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ ติดตั้งในส่วนของโปรแกรม Microsoft Office ให้กับเรานะครับ ทั้งนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับความเร็วของอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ ถ้าหากว่าอินเทอร์เน็ตของเราไวนะครับ ในส่วนของการติดตั้งตรงนี้ก็จะไวด้วยนะครับ เพราะว่าจะต้องดาวน์โหลดจากคลาวด์ลงมานะครับ ตรงนี้เราก็รอนะครับ รอให้ โปรแกรมทำการ install ต่อไปนะครับ ตอนนี้นะครับโปรแกรมก็ได้ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเห็นว่ามันขึ้นว่า installation is finished แล้วก็คือมันทำการติดตั้งโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ เดี๋ยวรอมันโหลดแป๊บหนึ่งอ่ะเสร็จแล้วมันก็จะให้เรา close นะครับ เพื่อปิดในส่วนของการ install ไปเลยนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูนะครับ โปรแกรมที่เราทำการติดตั้งลงไปนะครับ ในส่วนนี้ก็จะมีในส่วนของ Word PowerPoint Outlook นะครับ Access Excel อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดขึ้นมาอันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองเปิดใช้ Word แล้วกันนะครับ แล้วโปรแกรม Word ก็จะเปิดขึ้นมาแบบนี้นะครับ อันนี้เนี่ยนะครับ เมื่อเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะมี Pop up เด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ รอมันโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ มันก็จะให้เราทำการ continue นะครับ ยืนยันว่าใช้ Account นี้นะครับ รวมไปถึงกรอกในส่วนของ Activate Office นะครับ ก็จะใช้อีเมลที่เราสมัครไว้นะครับ แล้วก็กรอกในส่วนของ Password ลงไป นะครับ เสร็จแล้วก็กด Sign in ได้เลยนะครับ เป็นการ Activate ในส่วนของ Microsoft Office นั่นเองนะครับ จะสังเกตได้ว่าเมื่อเราเซตค่าเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ก็มุมบนด้านขวานะครับ ก็จะมีชื่อเราปรากฏอยู่นะครับ นั่นหมายถึงว่าเราได้ทำการ sign in แล้วก็ activate ในส่วนของ Office เรียบร้อยแล้ว หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับ เราสามารถเข้าไปที่ในส่วนของ Account นะครับ เพื่อดูว่าตอนนี้เราใช้ โปรแกรม Microsoft Office เวอร์ชันไหนอยู่นะครับ ตอนนี้เราก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ ลองกดอัปเดตดูก็ได้นะครับ ว่าเป็นปัจจุบันหรือยังนะครับ อันนี้ก็เป็นปัจจุบันเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการใช้งานในส่วนของ OneDrive นั่นเองนะครับ ซึ่งให้เราเข้ามาที่เว็บไซต์เดิมนะครับ เสร็จแล้วให้เรามาเปิดในส่วนของ OneDrive ขึ้นมานะครับ เมื่อเปิด OneDrive ขึ้นมาเนี่ยนะครับ ในหน้านี้จะเป็นหน้า OneDrive ซึ่งเป็น Account ของเราเองนะครับ ซึ่งจะสามารถเก็บข้อมูลได้ถึงหนึ่งเทราไบต์ด้วยกัน เมื่อมี Pop up เด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เรากดในส่วนของถัดไปได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็จะถามว่าเริ่มต้นการใช้งานโดยการสาธิตหรือไม่นะครับ กดเริ่มหรือข้ามก็ได้นะครับ เท่านี้ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ และนี่คือการติดตั้งในส่วนของ Microsoft Office สามร้อยหกสิบห้า เวอร์ชัน Personal และการ Set up OneDrive นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องลาทุกท่านไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ